ต้องแบบ เขาให้ใส่ไปประมาณแบบ
นะ หรือเอาสีหรือเอาสีนี้ไหม เอาเอานี้ให้ไปเปลี่ยนอันหนึ่งอ่ะ สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family มาแล้วครับ โฆษณาผิดช่องไปหน่อยวันนี้ เอาของมาส่งที่อำเภอดอยหลวงนะก็เลยจะมาพามาเดินตลาดหน่อยหนึ่ง ครับตลาด มันเป็นตลาดนัด คนไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้เขาแบบนี่กันเนาะ ซื้ออะไร
สถานการณ์
ลองมาเดินดูก่อนว่ามีอะไรขายหน่อย
ก่อนเขากำลังเอา ของลง
อืม เขากำลังเอาของมาลงกันครับ ตลาดแบบบ้านๆตลาดแบบชาวบ้านมาขายเอง มะม่วงหาวมะนาวโฮ
มะนาวมะนาวโฮ
มะม่วงนี่มะม่วงหาวมะนาวโฮ
ขูดมะนาว
ครับห้าบาทสิบบาท
ทั้งบ้านเฮา
มะม่วงป้อมก็มี มะกรูดก็มีเนาะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดก็มี <laughs> ลองเดินดูก่อน บะเขือบะเขือฮาม่าคนเหนือห้องบะเขือฮาม่าสิบบาท ครับมีน้ำเงี้ยวขายด้วยครับนมครก อ๋อขนมครกครับ นมครกโบราณ ตลาดที่นี่ จริงๆอ่ะถ้ามันปก
วันนี้ตลาดใหญ่
เหตุการณ์ปกติเนี่ยคน
คนเยอะเนาะ
อุ๊บ คนจะเยอะมากผักเชียงดามีอ่ะอยากไปปลูกไหม
นี่
อืม เนี่ยพอกันเนาะ
มาอย่างกันนี่
มัดละสิบบาท
น้ำเต้าอันนี้ มะลุมมะคอนก้อม
เออดีนะคน
อันนี้เอาไปผัดใส่ไข่อร่อยนะ
พักเชียงดาเออใช่ใช่ตีเขาไปกินอยู่ตีลำพูนน่ะ
แกงก็ แกงก็อะไร เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอา
สิบบาท ผักอันนี้ผัดใส่ไข่โอ้มัดกินแบบทั้งครอบครัวเลยครับสิบบาทเนี่ย
กินทั้งครอบครัวเลย
มัดมัดอวบอวบเนาะ
อ่ะ อืม
เจ้า
เอาไปผัดใส่ไข่อร่อย นี่มีหางหวาย
เจ้า
นี่มี ปาล์ม
ผักทุกอย่างมันต้องกลัวเป็นยา
ครับปลอดสาร
เจ้าปลอดสารเจ้าปลูกเองเจ้า
อ๋อแม่ปลูกเองกะค่ะ
นี่กับต้นมันไง
ปลูกเองดูนี่นะต้นมัน
ก้ามากี่บาทนะครับ
แค่สามสิบเจ้า
อืมสามสิบบาท
เจ้าไปปลูกแล้วเป็นเลยมันต้องกลัวตาย
จริงๆเราไปปลูกเหมือนที่ยายที่เราไปลำพูนเห็นไหมที่เขาเขาปลูกสักสี่ห้าต้นแล้วเขาก็ทำทำทำ
มันเป็นสวนเขา
อ่า
เจ้า
ได้กินตลอดเลย
เจ้า
อืม
มัดเดียวเลยเจ้า
จะเอามัดเดียวเนาะ
มัดเดียวครับ มัดเดียวก็กินไปหมดแล้วเนี่ยมัดใหญ่ไปเริ่มเลย ผัดใส่ไข่อร่อย
อันนี้อะไรอย่างหวานไม่ใช่
อันนี้เป็นอันนี้เป็น
อันนี้หวาน
ปาล์ม
ออกฟาร์มเจ้าอันนี้เป็นหลัก
อันนี้แกงใส่ไก่บ้านแกงใส่กระดูกหมู
เจ้า
แกงใส่หน่อไม้น้ำตาล
เออแกงใส่หน่อไม้นั่นแซ่บ
หวาน อืม ชะอมก็มีเนี่ยชะอมมีกี่บาทนี่
ห้าบาทเจ้า
โอ้เอาชะอมสองมัดอ่ะ
อ่ะพอดีมาต้องซ้อนนะยาย
อ่า
เจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ชะอมสิบบาทดูพี่น้อง
อันนี้ก็ปลูกเองก็แม่
อืม
ค่ะ ปลูกเองค่ะปลูกเองของปลูกเองหมดเลยค่ะ
อันนี้พัก อันนี้พักปูยา
ปูย่าเจ้า
กินกับหน่อไม้
โอ้ชะอมสิบบาท
<laughs>
วิตามินเอสูงกินกับน้ำพริกกะปิ
ใช
กินกั่บไข่เจียวอร่อย
แต่ต้องกิน
ครับ ปลาสเด็ด
ไปปิ้ง
ปลาหมอ
หมักปะเจ้า
โอ้ปลากระดีดีกว่าปลากระดีโลกี่บาทครับเนี่ย
เหมือนกัน ป่านี้ป่าธรรมชาติเจ้า
อืมปลานี่อร่อยนะเนี่ยนี่นะนี่นะ
ป่าน้อง
เอาไปปิ้งอร่อยครับเนี่ยแต่ว่ากับข้าวเราเยอะมากเลยอุ้ย
อุ้ย
ปลาช่อน เอากิโลนึงก็ได้
จ้า
อ่าเอาเอากิโลนั่นแหละ คือปลาพวกนี้มันสดๆเราต้องเอาไปกินเลยไง เอาตัวยังไงครับเนี่ย มันไข่กว่าครับ
บางตัวกับใครแล้วน่ะเจ้า
ไม่กล้าเอาให้ดูเอาให้ดูตัวหนึ่งเอา จับตัวใหญ่หน่อยเนี่ยเนี่ยนี่หนู
ก็ตัวใหญ่มาก
กิโลร้อยยี่สิบบาท เอาโลนึงเอาตัวใหญ่ๆนะครับ
โอเค
เป๊ะแล้วเหรอ
เป๊ะค่ะมาถ่ายรูปเลย
อ๋อ
มาถ่ายรูปเลย
นั่นละโลร้อยยี่สิบบาทแล้วนะครับแพงกว่าปลานิลหน่อย แต่ว่ารสชาติมันอร่อยเนี่ยเอาไปปิ้ง ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวเองนั่นเนี่ย <laughs> ถ้าซื้อนะ
ก็ยังดีนะ
อันนี้ได้กินโอ้ผักบุ้ง
มาทิศมาอย่างนั้นน่ะ
โอ้นี่หอย หอยเชอรี่โอ้ป่าไหนก็มี นี่ก็ปาล์ม กี่บาทครับนี่หอยเชอรี่นี่
อ๋อถุงเก้าบาทก็
โอ้ถุงยี่สิบบาท โอ้สสองถุงนี้ก้อยเหมาะเลยเนี่ย
ปล่อยใส่บักนาว
หมูยังไม่หมูกำลังจะมาเนี่ยจะไม่ทันมั้งว่าจะเอาไปฝากแม่ ตลาดใหญ่แต่ข้างหลังนั้นเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าแม่ค้าพ่อค้าเขากำลังจะเริ่มมากันเรามาก่อนไง
อ่าเรามาก่อนแล้วก็แต่เราก็ได้ของกลับ <laughs>
เออ ได้ชะอมมัดมาเริ่มสิบบาท
อ่าแล้วก็ปลา
ถูกมากครับ
อันนี้ไปฝากย่าเอ้ย
เออ มีอะไรอีกเนาะจากหมูหมูก็ยังไม่ลงเลย
เออ
ไปเดี๋ยวผมต้องรีบลุงเด่นต้องรีบ
ค่ะไปทำงาน
มีงานมีงานเยอะมากอยู่ที่บ้านไปรีบไปแล้วบ้านแล้ว
ค่ะ
ให้ปองคุณไปซื้อส้มตำให้ข้างบ้านให้เลยไม่ไม่ต้องตำแล้วหิวข้าวครับอันนี้เป็นหอย
อันนี้จะลวกก่อน
หอยเชอรี่สดๆนะครับนี่
ไม่ต้องลวกเยอะนะ
อ่า มันจะร้อนมือนะ พอละพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วก็เอานี่เป็นปลาสลิด
ปลาสลิดโอ้ตัวใหญ่มาก
เออเอามาทอดกินหน่อย ร้อนนะร้อนนะ ทอดสักสองตัว กินง่ายๆครับกับส้มตำพอนี่ โอ้นี่ทอดปลาสลิด ทอดแบบเหลืองๆแล้วก็มี หอยเชอรี่ลวกกินกับส้มตำครับส้มตำแล้วกินกับชะอมสดที่ซื้อมาเมื่อกี้
อือหือ
รับรอง หอม
แต่มาโคกันนี่ละ
ตำมะละกอก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว สามสิบบาท อ่ะเดี๋ยวทอดปลาแป๊บนึงครับ โอ้สีสันนะครับ ใครมีใครกินปลาสลิดกับส้มตำบ้าง อืม
กินส้มตำกินกับไก่ย่างนี่เรากินกับปลาสลิด
กินกับปลา ที่จริงมีกับข้าวมีอันนี้แหละเมื่อกี้ปลาสลิดที่ซื้ออ่ะ ถ้ามันถ้าเดี๋ยวเดียวมันจะเป็นอย่างนี้ เออเอาขังยังเมื่อกี้
ยังเลยอยู่ไหนไม่รู้
เออ
อยู่หน้าบ้านวิ่งกระโดนกระเดวอยู่ค่ะ
นี่แหละถ้าถ้ามันแดดเดียวมามันจะเป็นอย่างนี้นี่เพิ่งซื้อแดดเดียวมากิโลนึงก็ซื้อบอกของกับข้าวเยอะในตู้เย็นอ่ะ แต่ว่าสดๆอะปิ้งอร่อยปิ้งเกลือ
ที่ป้าไปซื้ออะไรจังหวัดอะไรนะ
บาง
ไข่
อ่าที่นครสวรรค์ที่ที่จริงถ้าเขาบอกสลิดบางบ่ออร่อย
ใช่ไหมที่ไปเดินตลาดไอ้นั่นกับพี่เคนนั่นนะ
อ่า อ๋อโอเคละนั่นอ่ะ
นครสวรรค์
ปิดเลยต้มสุกแล้วนั่นอ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวนี้อีกทอดอีกนิดนึงให้เหลืองๆอีกนิดนึง
อ่าเหลืองๆหน่อย ยังไงเนี่ย ดู
นั่งใกล้ๆกันค่ะ
นั่งก็ได้อย่างนั้นนะมัน ขามันยาวเนาะ
มันจั่งสิได้ฮักกัน
ของฝากคุณกระเสมพรหมเมือง
โอ้ยตำบักหุ่งมาหอมหอม
ตำ
ได้บักหลายหนึ่ง
นี่ครับส้มตำกินกับชะอมสดลาไปล้างมาแล้วนะเนี่ยชะอมแบบสดๆกินกับข้าวเหนียว
ซิเบิ่งกันเด้อ
ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ เอ้ยข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ เอา ถึงเวลา
ซิมซิม
ซิมเบิงเป็นยังไงส้มตำ
เขา
แซ่บปะ หิวข้าวบ่ายโมงแล้วบ่ายสองแล้ว
อืม หอย หอยก็งาม
กระหล่ำปีกรอบดิ
หิวเนาะ
ปลาสลิด
เขานึกว่าแจ็คสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงหนึ่งมีบ่ายโมงกัน
กินข้าวเวลานี้แล้วมันง่วงนะ เคยกินบ่พี่น้อง ตำมะละกอ
ใส่ผักขา
นะลองกินบ่
อืม
จะได้เหม็นปากด้วยกัน ถ้าคนหนึ่งกินคนหนึ่งไม่กินมีปัญหา
อืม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 น้ำเด่น
กินเลยวิตามินเอสูง อืมเข้ากันดี
คนเป็นเก่าบ่ คนเป็นเก่าบ่ดีกินได้เด้อ
เราเราไม่ได้เป็นเกาเนาะ อืม
ใส่มือเลยเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งต้องใส่มือ
เอามัน หอยเชอรี่ตัวอย่างนี้เลย หอยลวกใส่ไปจานอย่างนี้เลยอืม
อืม อืม
น่ากินเลยอย่างเงี้ย เข้ากันดีนะ
แม่
กิน ส้มตำกับอะไรอ่ะชะอมสดครับ หอมดี ไม่เชื่อลองไปชิมดู
อืม ของคุณบ่กินน้ำมือสิจมได้บัดเนี้ย
บางคนไปเล่นไหนไม่รู้อ่ะ
ไปแล้ว ชมรม ชมรมอีหยังกะสเก็ตบอร์ดบ่
เขากำลังเห่อสเก็ตบอร์ด อยากเปิดของฝาก
ก็เลยเหรอมาลุ้นกันหน่อยมันคืออะไร
ไม่มีมีด
อืมเดี๋ยวเดินไปฮะ
ไม่เป็นไรไม่ลุก เดี๋ยวเอากุญแจเปิดเอา
อืม
ตำมะตำมะม่วงคนเหนือก็กินกับข้าวอมอ่ะ
พอผลนะคะ ปลาเขาโตเลย
อืมอร่อย
มาเด้อกินข้าวกันเด้อตำบักหุ่ง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ
หิวข้าวหิวร่อง
อ่า
นี่ยังอ่ะ อะไรเหรอ
แซ่บหลายพี่น้อง
อืมเหรอ
อืม
โทรศัพท์ นี่ยังสติกเกอร์บ่
สติกเกอร์
เกอร์อีหยังปะเนี่ย
มีหมวกด้วย
เบ้ยนะคะว่า
Star Airline
อ
อื
ื
มของแท้ด้วยนะเนี่ย
ม อ่าเธอ
หมวกโบอิ้ง ครับ สองใบเขาบอกฝากให้พี่เคนใบหนึ่ง
อืม
พี่คิดว่าพี่เคนจะเอาอันไหน
น่าเสียดฝุ่น
อันนี้ทั้งข้างหลังเป็นอย่างนี้นะพี่เคนจะเอาอันไหน
น่าจะสีนู้นอะเข้ากับพี่แก
อันนี้ของโรงเรียนนี่เหรอ
ใช่
ของใหม่นะครับเนี่ยยังไม่ได้แกะป้ายเลย
นี่อย่างซอสพริก
โอ้ อัลมอนด์ Blue Diamond เป็น อัลมอนด์ที่ผสมพริกด้วยเนาะครับ นี่ก็เป็นอัลมอนด์ โอ้กำลังกินกับข้าวพอดีเลย
อืม ใช่
ปาโท
โอ้ยก็ได้แนวถือใจอีกแล้ว
น้ำยาหยอดตา
<laughs>
เขาบอกอันนี้มาจากอเมริกานะ
โอ้
ยาหยอดตาคนที่อเมริกาเรียกว่ายาหยอดตา
โอ้คือได้ขวดใหญ่เท่ากันนี้
เคยเห็นบุตรวิลิตกินไหมไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรเนาะดูขวดด้วยกันใครทายถูกนี่เก่งมากนะใครทายถูกนี่ว่าเป็นอะไรนี่เก่งมาก
ให้ซีมเบิ่งนำแน่เด้อไม่ <laughs> ฝ่ายบ่มีของฝากไอ้ซีมนำแน่
ไม่ เก็บไว้ก่อน มีเนี่ยมีมีประมาณเนี้ย
อืมขอบคุณเด้อขอบคุณเอฟซีมาจากไหนอะป้า
ครับ ครับครับ
มาจากไหน
เขาเขาไม่ประสงค์ออกนามอ่ะ
อืมมาจากต่างประเทศใช่ไหม
แต่แต่เออแต่มาจากต่างประเทศ
อืมขอบคุณหลายๆนะคะ
จะมาเที่ยวแล้วก็ ที่แรกนัดจะมาเที่ยวที่เชียงรายแหละเขาก็มีของมาฝากมาจาก อเมริกาแต่เขาก็ไป ต้องไปวารันทีนต้องไปเข้าเขาเรียกสิบสี่วัน
อืมแม่
เพิ่งครบสิบสี่วันเมื่อวาน พอครบสิบสี่วันเขาก็เลยที่แรกว่าจะมาแผนมาเที่ยวเชียงรายมันมาไม่ได้เนาะเขาห้ามมาห้ามมาห้ามมาเที่ยว
มามาเชียงรายก็กักตัวอีก
ฮะ
นอกจากจะมีใบตรวจโควิด
ถ้ามาเชียงรายก็ต้องกักตัวอีก เขาจะเอาของมาฝากเขาก็เลย ส่งไปรษณีย์มาให้แทน
ใจดีอ่ะ
ใจเย็น เป็นคนไทยไปอยู่อเมริกานานแล้ว
อืม
ขอบคุณมากๆนะครับได้หมวกถูกใจอยู่
อืมอุตส่าห์ได้มาเนาะ ไม่มีโอกาสได้มาเจอกันเลยเนาะมาช่วง
ตั้งใจมาหาลุงเด่นด้วยนะ
จริงเหรอ
มาไม่ได้
อืม
ก็เลยฝากยาหยอดตามาให้ขวดหนึ่ง
อุตส่าห์บินมาตั้ง ไกลอ่ะ
เขาก็จะมาเที่ยวด้วยนั่นแหละ
ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์เนาะ
มีโอกาสได้เจอกันนะครับนะ
เออ
คงจะถ้าได้ดูคลิปอยู่ ถูกใจมากยาหยอดตา
เผ็ด
เดี๋ยวคืนนี้อาจจะเปิดกินหน่อย
หาซิมจักแก้วเด้อ
เขาบอกว่ากินแก้วแรกนี่
เป็นไง
อะไรนะผมจำไม่ได้
เอา เดี๋ยวขอสิซอยซิม
อืมครับ ผักขา หมวกนี้ใส่แล้วเป็นไง
รอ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 
เราก็เหลือเอาลง
หัวแต้ม มันมันต้องแบบ เขาให้ใส่ไปประมาณแบบ
ไม่เป็นไร หรือเอาสีหรือเอาสีนี้ไหม เอาเอานี้ให้ไปเปลี่ยนอันหนึ่งอ่ะ ไม่เข้ากับลุงเด่นเหรอ
<laughs> รออยู่
หล่อแล้วทำไมต้องหัวเราะ หล่อไม่จบอ่ะ หรือมันดูเด็กไปหรือมันดูแก่ไป
หัวแต้มอ่ะ
มันหัวแตบมันแปลว่าอะไรปะ หัวมันไม่มีหัวเหรอ ฮะ ไม่เดี๋ยวมันทำไม่ดีเลย
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
มันหัวแตบ เอาเอาออกก่อนก็ได้เดี๋ยวเธอจะกินข้าวไม่อร่อย อะไร
รอ รอ
พูดแล้วขาดความมั่นใจเลย งั้นงั้นตรงนี้ไหม ถ้าตรงนี้ดูดีไหมอย่างเงี้ย
รอรอ
ห้ามหัวเราะนะ เดี๋ยวโทรถามพี่เคนก่อนพี่เคนจะเอาไหน ปลาก็หวานดีเด้
สีน้ำเงินอ่ะป้าต้องรูดไอ้นั่นให้มันตึงๆก่อน
มันไม่ตึงนะเมื่อกี้เนาะ
อืม
มันก็ไม่บอกดีเนาะ
ก็ถามว่าหล่อไหมก็หาก็หล่อหล่ออยู่อ่ะ
พี่เขาอยู่ลาสเวกัสที่ส่งของมาให้ปีก้อนนู่นน่ะจำได้ไหม หมวกใบนั้นพี่ชอบมากเลย
อ๋อที่ป้าทำหายที่ไปเขื่อนไอ้นั่นนะ
นะ ที่ไปหาที่เชียงแสนนะไปเล่นน้ำ
ไอ้ น้ำนั่นน่ะโอ้ยทุเด่นรักมากเลยน่ะ
หมวกใบนั้นชอบมากไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่มีไม่เหมือนเลย
ป้าไปซื้อใน
ไปไปเล่นไปล่องแพแล้วมันก็ว่ายใส่หมวกก็ว่ายว่ายน้ำมันรู้ตัวจากหัวตอนไหนไม่รู้เพื่อหันไปมันจมแล้วอ่ะ
อืม
เสียดายมากตอนนั้น
ให้ลุงเด่นให้ไปหาซื้อให้ซื้อมาใบไหนก็ไม่ถูกใจสักอันไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเขาส่งมาสี่ห้าใบให้ยายทัน
อื ม
นักเลขนักเลขยังใส่ทุกวันอยู่นักเลขก็ยังใส่รอยายทันก็ยังใส่ทุกวัน
น้องเองก็ชอบอืม
ส่งมาจากลาสเวกัส
อืมคนเดียวกันใช่ไหมป้า
นะ คนละคน
คนละคน
พี่นี่อีกคนหนึ่ง อืมกรอบ ลองชิมดูเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย
อืม
บู บูไดมอนด์อัลมอนด์ ครับ ของอเมริกาเลยครับ
มันต้องกินกับอะไรอ่ะ
กินกับ
เนื้อเหรอ
กินกับยาหยอดตาเนี่ยมั้ง ก็เป็นถั่ว
อ๋อเตะโอ้ยจากกับหัว
อ่า กินกับถั่วกินกับยาหยอดตาเนี่ย เขาบอกอเมริกาเรียกยาหยอดตานะ
โอ้ย อ๋อมันเป็นรสที่ น่าจะเป็นคือแบบคล้ายๆว่าเอ่อ
ตัวที่
ตัวดินมันเท่าคือแบบ
พี่เขามาจากอเมริกาก็ไม่ได้หิ้วของมาเยอะไงเพราะมันก็หนักกระเป๋าเขาเนาะ
อ๋อคนเรา
เดี๋ยวเขาก็มีน้ำใจ
อยู่มหาสมิธถือว่าขอบคุณมากเลย
เขาก็มีน้ำใจหิ้วขึ้นเครื่องมาของใหม่เลย
อืม
ของแท้ด้วย
ขอบคุณมาก
ไม่ใช่ว่านั่งเครื่องมาจากอเมริกาสิบ ห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนะนั่งมาเป็น
ข้ามวันข้ามคืน
อ่ะข้าวข้าวคืน ก่อนนี้ก็มาจากอเมริกาคือ
ถือว่าตั้งใจมากเลยนะเนี่ยตั้งใจมากเลยอุตส่าห์หิ้วมาจากนู่นมาให้อ่ะ
อืม หิ้วมาจะมาให้ถึงบ้านเลย
ความตั้งใจสูงมากมาแล้วมันมาเจอโควิดเนาะ
ครับ แกก็อยากมาเที่ยวบ้านนะอยากมาเที่ยวไทยด้วยนั่นแหละ
อุ้ยอิ่ม ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะขึ้นมาหาโรงเรียนด้วย
อืม แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนป้า
ฝากของไปให้ครูคำอีด้วย ครูคำอีก็ได้
อ๋อ อีกไปพม่าใช่ไหม
ครับ เขาฝากมาลงที่แม่สายเดี๋ยวก็มีบริษัทขนส่งจากแม่สายส่งไป เชียงตุงอีกทีนึง
อืม
ส่งได้ อันแน่ก็ฝากของไปให้น้องแป้งนั่นแหละ อืม อืมครับ กินกับเนี้ย กินกับชะอมสด
โอ้ย ห่วงนอนอีดีเหรอเบื้องต้นเนาะ ป้าไปทำงานต่อแล้วจะนอน
นอนดูทีวีใหม่เหรอ
แมว ไปใส่ไอ้นั่นให้หน่อยใส่รหัสไอ้นั่นไม่ได้อันนี้ก็ใส่รหัสให้ด้วย
รหัสไวไฟเหรอ
ไม่ใช่ Wi-Fi ช่องอะไรนะ ช่องเนื้อเทคอะไรนะ
อืม จ่ายค่า Netflix เดือนละสี่ร้อย กว่าบาทนั่นน่ะไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านเนาะ
ยกเลิกก็ยกเลิกไม่เป็นมันหักบัตรเครดิตไปอ่ะ เดือนละสี่ร้อยสิบแปดบาท
ต้องโทรไป ต้องยกเลิกเหรอ
ให้ไปยกเลิกที่ Play Store เลยครับพี่น่ะ แต่ว่าก็ไปดูเป็นบางครั้งอยู่ก็ เหลืออะไรไปเปลี่ยนแพ็กเกจให้มันถูกลงหน่อยของเราไปเอาแบบเต็มอ่ะ สี่ร้อยกว่าบาท
แล้วช่วงเรามีเวลาว่างเราก็ ค่อยดูกัน
อืมอืม อืมอร่อยขึ้น
อิ่มเลยแบบนี้ รักรักกินปลา
กินเลยกินเลยงั้นลองชิมดูอัลมอนด์อ่ะ
เขาให้กินกับนั่นไม่ใช่เหรอ ยาหยอดตาไม่ใช่เหรอ
กินชิมชิมสักอันหนึ่งได้ อัลมอนด์ใส่พริกครับ แซ่บอยู่ได้หรอตำฮุงนี่
อืม
เนื้อปลา หวานดี
โอ้ย มันแน่น
ไม่จับได้หรอกมือจับปลาทอด มือมันเลยมัน
อืม
เอาฟันดึงออกเลย
ไม่ได้
ใช้ฟันดึงออกเลย
โอ้มันเป็นกับเนี่ย
เปิดเปิดเปิดให้ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เดี๋ยวกันนะคะ เปิดโอ้ยแล้วฉีกอันนี้นะ โอ้ นี่ ไม่ได้เป็นรสพริกเนาะ
ลองชิมดู
โอ้ยกระดาษทิชชู่ติดนี่ อืม ค่อนๆดีๆกับสีได้อยู่
แข็งเหรอ
ครั้ง หอม หอมมากอืม
มันก็ไม่แข็งเนี่ย
ก็ฟันลุงเด่นเดียวเนาะเพิ่งเอาเหล็กออกนะ
อร่อยเนาะ
อืมเพลินเลยเนี่ย
อืม
เสร็จปองคุณนะ <laughs> มันกินแบบมันเอง
นั่ง
อืม
เป็นคล้ายๆรสปาปริก้า อืมอร่อย
เค็มนิดๆเผ็ดหน่อย
อืม งั้นหยุดไม่ได้นะกินอย่างเงี้ย
ๆอืม
กินกับเครื่องดื่มนะ
อืม
แซ่บเลย
ที่ต่างประเทศเขาขายอันนี้รส
อร่อยนะปาปริก้ามันแบบเอาเผ็ดๆหน่อยๆ
อืม มันก็รสพริกเหมือนกันน่าจะเป็นรสซีฟู้ดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นรสซีฟู้ด
ปากก็แซ่บครับ
อิ่ม ไปกินผลไม้ไหม ไหม
อืม โหมีไข่ด้วยตัวนี้
อืม ห่างกับมีใครอ่ะ
มีไข่ด้วย
วันไหนว่าง วันไหนว่างไปส่งได้ไหม
ไปไหนอ่ะ
อยากทำเล็บ
โอ้ยอ๋อไม่ไปอันตรายตรงนั้น ไป เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้วเนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับก็เป็นเบื้องหลัง อีกช่องหนึ่งของครัวลุงเด่นครับ แซ่บหลายเผ็ดก็พูดไม่ได้
<laughs>
ปิดปิดคลิปให้หน่อย
ค่ะ ป้าก็ขอขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปค่ะ แล้วก็ ฝาก ฝากอีกเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะพ่อจะพัฒนาฝีมือการถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะเดี๋ยวได้ฉีดวัคซีนแล้วก็จะพาไปเที่ยวข้างนอกแล้วค่ะเดี๋ยวว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะไม่ได้เห็นแต่อยู่ในบ้านละ
อืม ใช่
เดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกไปเที่ยวนะคะ
ครับ ลุงเด่นนะ
ไปด้วยค่ะ <laughs> ไปด้วยคน ขอไปด้วย หยุด
ช่วยกี่บาทขอไปด้วยเนี่ย
ก็ไปฟร
เพลงีน่ะขออยากไปด้วยช่วยสองบาทครับ
<laughs> เดี๋ยวไปด้วยช่วยสองสตังค์
อืม
<laughs> ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอฟซีทุกท่านไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับแซ่บจะหยุดก็หยุดไม่ได้มันเผ็ดนะแซ่บไหม